GZS ครับ วันนี้อาการ ลูกค้าบอกว่ามีอาการสั่นเล็กน้อยเป็นบางครั้งนะครับ บางช่วงไม่ได้สั่นตลอด เดี๋ยวเราไปดูหัวฉีดเป็นไง test หัวฉีดดูนะครับ ก็ไม่มีรั่วหยดนะครับ ฉีดสเปรย์เป็นฝอยปกติดี เสร็จแล้วเราก็ทำการปล่อยแรงดันนะครับ สังเกตว่ามีแรงดันแต่ว่าปลายหัวฉีดไม่มีรั่วหยดเลยใช้งานได้ปกติ แล้วเดี๋ยวเราจะไป flushing ล้างครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการถอดกรองนะครับ กลับหัวเอาน้ำยาสวนล้าง test ล้างเรียกว่า flushing นะครับ เพื่อให้หัวฉีดข้างในมันสะอาดที่สุด ก็เข้าใช้บริการแล้วนะครับ MG ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องไปด้วยเลยอารมณ์ประมาณนี้ครับ <coughs> ไม่เล็กไม่ใหญ่ มีที่นั่งคอยนะฮะ ก็ตรวจเช็คอาการออกมานะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็มีหัวเทียนนะครับ สภาพดูไม่ได้เลยกรองอากาศตันแน่นอนครับ เป็นคุณสุภาพสตรีอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ แล้วก็เรื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เลือกใช้ของ Liqui Moly เปลี่ยนไส้กรองเรียบร้อยนะครับ อาการคันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นเดี๋ยวส่งรถลูกค้า ลูกค้านอนรอด้านในนะฮะสบายใจเลย GZS นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาทดสอบรถเครื่องเดินปกติเรียบดีนะฮะ ก็อัตราเร่งดีนะครับ เสียงท่อโล่งปกติ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อนร้านหัวฉีด BKK นะครับ พี่ๆที่มีปัญหานะครับรถเครื่องสั่นสะดุดอาการแบบผิดปกติไปจากเดิม หรือว่ารถได้เลขไมล์ประมาณนักแสนกว่าๆเป็นเครื่องยนต์เบนซินก็ลองได้ทั้งเบนซินดีเซล แต่ว่าในเคสนี้คือเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เช็คออกมาหัวเทียนค่อนข้าง เก่ามากอาจจะไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ หัวฉีดไม่รั่วแต่สภาพไม่ได้นะครับ ก็ทำการ maintenance เปลี่ยนไส้กรองยาง O-ring เข้าไปนะครับ ก็อยาก maintenance แบบนี้นะครับ ก็เชิญที่ร้านหัวฉีด BKK ได้เลยนะครับ ร้านอยู่พุทธมณฑลสาย 2 ซอย 21/1 แยก 8 อยู่ในซอยไฟแดงเลยนะครับ ก็ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ